มาแล้วนะครับทุกคน
เขาเรียกว่าแฉลง
มาแล้วนะครับ
สิมาสอนกุ้งบ่
แม่งเอามาซ้อนเป็นไข่ซ้อนปลา
อืม
ลุงศรีสวัสดีค่ะ
โอ้มี
ลุงศรีสวัสดีค่ะ
แล้วแล้วเรามีข่าวดีจะบอกลุง
ว่า
ว่า
จะให้ข้าวสองกระสอบ
ลุงจะให้ข้าวใคร
โอ้ย
ให้ข้าวเราสองกระสอบคนละสอบ
ว้าวทำไมลุงศรีน่ารักจัง
โอ้ยน่ารักจังเลย
อ่ะลุงศรีบอกขาดก็ไม่เป็นไร
อืม
โอ้โห ลุงศรี
เอา รับ
ขาดไปทิ้งครับ
สองกระสอบเยอะไปไหม
มาเยอะครับ
ดม
ขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
น้ำ
ขอบคุณ
ลุงศรี
น้ำน้ำใจครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง้ศรี
โอ น่ารักจังเลย
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
ได้ปลาได้
โอ้พิจารณาได้เพื่อนบ้านดีนะเนี่ย
ได้ข้าวสองกระสอบขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะ
โอ้โห
ใช่
เออ สุดยอด สุดยอด
โอ้โห น่ารักมาก
ได้ข้าวสองกระสอบขึ้นบ้านใหม่
สีเอาข้าวให้สองกระสอบขึ้นบ้านใหม่ ว้าว
ได้อยู่ปะ
คนงานหญิงหน้าคุ้นๆ
ฮะ
เจ๊ใหญ่สั่งเลย
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
คนงานคนงาน
พี่พี่นายอยากอยากนั่งเรือรอบหนึ่งเร็ว
สุดยอดนะคะขอบคุณคุณลุงลุงศรี
น้าอยากนั่งเรือไหม
รอบหนึ่งได้นั่งรอบหนึ่ง
สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะคะ เจ๊ใหญ่มาเอง เจ๊ใหญ่สั่งเลยอะซอนได้กุ้ง พอดีเลย เอามาเห็ดกุ้งเต้น
โอ้ยมันจะมีบ่ลุงสีเนาะ
อืม
บ่มีครับมัน
เออ
เจ๊ที่ปล่อยปลาบ่ครับ
ไม่รู้เขาจะทำอหย่างเขาน่ะ
มันต้องไปป้านห่างครับ มันจะที่ขึ้นสูงก็นี่
ลุงน้ำนี่มันไหลไปไหน
นายมันใต้คนละครับ
อ๋อนึกว่าเจ้าใต้นุ่นบอก
ครับ นี่มัน
โอ้ถ้าถ้ามัน
มันมันมันเป็นควายครับมันขาดครับนะครับ
อ๋อมันขาด
ถ้าไม่โคไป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 ป้านมันแล้วครับ
เออ
ไปก้านมันแล้วก็เห็ดควายมันก็ขึ้นขึ้นมาพวกหลายนะครับ
เออ ใช่
อืม
หนู หนูบอกแล้วนะวันนั้นเห็นบอกว่าข้างหลังมันเป็นฝาย
อือมาหลาย
ถ้าไปเอาแมคโครจกตรงฝายมาน้ำจะเต็มคลองบ้านเจ้าเลย
เป็นควายครับควายก็เอามันขาดครับ
เหรอตรงไหนอะไฟตรงไหน
เออ นู่น
พูดครับกันเอ๊ะ
นู่นนะเดินไปเนี่ย
ขับบ้านนะครับนี่นะ
โอ้แต่แต่แต่ตรงนั้นมันน้ำลึกอยู่มาครับแถวนั้นนะ
ลึกหลายไปดูดิ
บนหลบครับ
เหรอ
มันขาดแล้วครับ
วันนั้นเดินไปดูน้ำบักหลาย
มา
ถ้าไฟบ่ขาดมันมันที่หลายครับน้ำเนี่ย
อ๋อ
เราเราก็ต้องเอาแมคโครไปทำฝายมันเนาะ
ต้น
ครับ
อืม
น้ำมันก็จะเอ่อมาทางนี้
มันใส่ท่อใส่อย่างนั้นมันห้องเป็นห้องระบายมัน
เอาบ่นาทำฝายเอาน้ำมาทางนี้
หืม
ต้องไม่เอื้อต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวกั้นน้ำ
เล่นโค
เออ
อืม
ตัวนี้เบิดหลาย บ่คันคันเราบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับน้ำบ่ได้เลี้ยงปลาเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดก็ได้
โอ้ยบ่เอาดอกเกรงใจเฮ้ยพี่ยอดเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องซาลีน่าหนูนาด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะ
อ๋อเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้ก็ลุยเลยค่ะ สวัสดีหนูจี สวัสดีคุณแลนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ไปบอกกับเมโทรลงได้เพิ่นให้เอาลงอยู่นะมันนี่ก็ได้ไม่โคอย่างลงครับ
อืม
ใช่
โอ้แสดงว่าน้ำไหลมาทางพุ่นตัวนี้
อืมน้ำไหลมาจากทางพูดเนาะต้องไปทำ
พี่ครับน้ำไหลลงมาพี่ครับ
น้ำไหลทางนี้บอก
อ๋อ
ครับ นี่เป็นควายผู้เฒ่าผมพ่อตาผมเนี่ยครับ
อ๋อ ไปจกทางนี้มาทางนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้ามันทำได้เนาะ
ครับ มันต้องลอกมันขึ้นครับลอกมาขึ้นก็ได้ปล่อย
อ้าวไปแล้วนะครับ มาแล้ว
เวลามันคาไม้ก็ยุดแล้วแล้วเอาใบมาขึ้น
แค่น้ำทางนู้นมานี่ก็เต็มคลองเนี่ยเนาะลุงเนาะ
ขอขอให้ได้ปลาเด้อ
ครับ นี่ผมเห็นหน้านี่น้ำไหลเข้านี่ครับนี่
อืม
เหรอ
อันห้วยนี่ครับ
อ๋อ
เอาเอาเอา
ระวังเด้อ
พี่เดลง
เวียดนามแล้ว
ระวังน้ำเด้อ
อ่าเด้เอ้ย เดินให้มันดีๆ
อืม
เจ้านั่นแหละกลางคืนกลางค่ำใช้งานจังเลยน่ะ
เข้าที่เอาอันให้ผมซีมาให้เลยบอกครับหรือที่เอา
โอ้ยแล้วแต่ลุงสิกรุณา
เนาะ ซีเอาเลยสองกระสอบเนาะ
โอ้ยขอบพระคุณหลาย ๆจ้าลุงสี
มาจัง มาจังสบายครับดีกว่าเอาเข้ากากมามัน
จ้า
อืม
เสียภาษี
ข้าวเหนียวบ่ค่ะลุง
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
อืมมีไรปลาพร้อม
แล้วถ้าจกแล้วน้ำขึ้นถึงเนี่ยเลย
มา
อยากโจกอยู่พี่นัท
คันถ้าจมมันก็สิเลิกเก่าๆน้ำใช่ไหมนี่ แต่ว่า
บอบอ
เราบ่รู้ว่าน้ำมาแต่ไสแหม
ไม่เรานู่นน้ำมาจากทางนู้นเราไปทลายฝายตรงนู้นอ่ะมันนั่นเลย
อ้าว แต่แกบอกว่าน้ำมาจากทางนี้เดะ
บอมาจากทางนู้น
น้ำไหลมาจากทางนี้
ทางนู้นทางนู้นมันตัด
เบียร์ก็เลยงงไหม
ทางนู้นมันขาดแล้วไง
เหรอ
อือฮึ
อืมทางนู้นมันขาดฝายมันขาด
มันขาด บ่
เต็มนี่เลยอ่ะลุงบอก
ไฟมันขาดเนาะ
ฝายมันขาด
อืม
ไม่ถ้าแบบเราแบบอยากดูน้ำมันก็สำนีก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากเลี้ยงปลาก็ต้องลึกกว่านี้
ใช่
ถ้าไม่อย่างนั้นปลามันเอาไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่หรอก
ต้องเอาเอาแยงมากั้น
ยังไม่ถึงเอวเลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ขนม
ยังไม่ถึงเอวเลย
อืมแม่นมาเอาออกซิเจนบ่ได้ออกซิเจนบ่ได้ขนาดนี้นะ
แค่นี้ก็เตียนแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมษอะ
เดี๋ยวจะเอาขนมไปให้ลุงสีแล้วก็เอาไปให้ยาตากับยายด้วยค่ะ
หน้าแล้งมันจะแห้งกว่านี้ไง
ส่วนฝั่งโน้นก็เดี๋ยวจะต้องเทคานนะคะเทคานแล้วก็ฝังเสาให้มันแน่น
อืม
ก็น่าจะไม่โยกแล้วเนาะ
อืมพู้นน่ะ
ขึ้นไปบนบ้านยังโยกเยกโยกเยกอยู่เลยค่ะ
ฮะ
ไม่
บ้านยกเกต
ไม่เพิ่นยังยังยังเทพื้นมันมันยังไม่ได้ระดับ
ใช่ มันยังไม่ไอ้นี่ไงพี่นะมันยังไม่แน่นเท่าไหร่สวัสดีคุณดำรงสวัสดีทุกท่าน
อืม
ชอบความแพ้ลูกสาวค่ะ
วันนั้นเราก็ลืมอันนี้เนาะถ้าไม่โครอยู่ตก
ถ้าเอาผักตบมามันไม่ไม่ไม่ไหวค่ะมันจะเร็วมากแล้วก็มัน
แห้งหกแล้วเหรอ
สกปรก
เอาบัวดีกว่าพี่
หนูว่าเอาบัวแดงดีกว่า
ใช่ บัวดีกว่า
หนูชอบบัวแดงมากกว่านะสวัสดีคุณพิชาค่ะ
นี่ฮะบรรยากาศโอ้ยลม แต่ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่พอดีพอดี
อืมบรรยากาศดีเนาะ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันอากาศเย็นแล้วก็มาโดนแดดทีนี้
มันก็เลยไม่ร้อนสักเท่าไหร่
มีแต่ปลาหน่อย
กินข้าวกันหรือยัง อาหารกำลังมาส่งค่ะ
อืม
เพื่อนกำลังมา
เอาเอานี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับนี่
หนูอยากได้บัวแดงเนาะ
อะแม่เนี่ย
คิดถึงพวกหนองบัวแดงเนาะเบียร์มันจะสวยเนาะ
หนองบัวแดงอยู่อุดร
ไม่ต้องต้อง ถ้าจะปลูกบัวแดงอ่ะ ต้องมีน้ำเยอะกว่านี้ เพราะบัวแดง
น้ำมันต้องลึกกว่านี้ใช่ไหมพี่นะ
ใช่เพราะบัวแดงรากมันยาว
อืม
อืม
มันต้องมีน้ำสักแค่ประมาณแค่เนี้ย มันจะสวยเขาจะปลูกบัวแดง
จ้ะ อืม
ปลูกปลูกกินสายบัวมา
แน่น
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
เอาโอเคครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเด้อนี่ เอา
ขอบคุณ